ขอให้ทุกคนทุกท่านนะปลอดภัยนะครับเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนด้วยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับเนาะก็ขอให้เหตุการณ์แผ่นดินไหวในวันนี้อย่าให้มีคนเป็นอะไรเลยนะครับเนาะกดไลค์ให้จี้ในเด้อพี่น้องถอดหมวกก่อนห่วย
<laughs>
โอ้ย ผมบอกไว้เลยนะครับถ้าใครเห็นผมสภาพนี้แล้วไม่นับถือผม ผมก็ไม่นับถือตัวเองเหมือนกัน ลูกขอให้เลขเฮาเนี่ยเขาอีกเด้อปูเด้อให้ออกในใบแดงของเฮาใบแดงของเฮาเนี่ยหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ซื้อหยังก็ได้ ขอให้มีเก้าเพื่อเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์สามตัวมีเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์ ขอให้มาลางก่อนเด้อปูเด้อเอาครึ่งงวดเมื่อกี้โดยเฉพาะหูว่าปูนี่รับ รับคำอธิษฐานของลูกแล้วเพราะว่าลูกแค่คิดเนี่ยปูก็ไปบอกในฝันแหละว่าเอาพี่น้อง ถ้าออกเก้าแปดนี่จะแก้ทรงเนี่ยกระโดดเวทีพี่น้องผมฝันว่าพ่อผมเนี่ยเป็นพญานาค เก้าเจ็ดนี่แหละในฝันนะในฝันบอกเก้าเจ็ดกับเก้าแปดแต่ว่าหรือเก้าหนึ่งนี่แหละผมเห็นอย่างสี่นี่คือในในฝันใจในปูเก้าแปด
เก้าแปดเลย
เก้าเจ็ด แปดเจ็ดเก้าศูนย์สี่คู่นี่เท่านั้นในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอา
ติดน้ำแม่นี่เวลากลม
แน่ไม่ยาไม่ยิ่ง
นมหกนมหก
โอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ เย้มาแล้วเจน็อตมาแล้ว เย้
เจี๊ยบ
คือสวยแท้ค่ะคือสวยแท้
ผมไหนก็ได้ผม ผมพันไหนอยู่ไอ้
โอ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดู
ครับพี่รักครับ
โอ้ยทั้งปากทั้งผิว
แม่บัดนี้
โอ้ขักเลยบัดนี้
โอ้ยนี่ไม่ใช่เพชรไปหาแจ้งแม่ งวดนาคอยบนเจ้านั่นแน่นี่ ครับกับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์นอตตี้ทุกคนนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยสวัสดี เอฟ ซี ทางเพจตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวช่องมาร์ทบารมีปู่บ่าวทักษิณอนอตตี้แล้วก็ก๊อกก๊อกนิวพารวยนะก็ออนอตตี้แฟนเพจนะครับ ก็วันนี้นะครับอาจารย์เข้ามาแก้บนนะครับตามสัจจะวาจาที่ให้กับปู่ไว้ทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับเนาะว่าวันนี้ทำไมสวยขนาดนี้ดูนะครับผิวพรรณว่าเป็นกระเทยเถ่าพี่น้องเอ้ยอ่ะปู่แล้วอยากเห็นหันหน้าไปเอาหัวหยุ่มๆเลยเนาะ นะครับแล้วมาเกิดเหตุไม่คาดฝันครับลอตเตอรี่เกือบสิบคนครับอยู่หน้าสำนักข่อยกระอายเขาอยู่ได้พี่น้องขี่รถมาเมื่อกี้ ไทยบ้านเพิ่นบ่ฮู้นะฮะไทยบ้านเพิ่นผู้เฒ่านะเพิ่นบ่ได้เล่นเฟซพี่น้องเขาไม่ได้เล่นโซเชียลเขาเห็นอาจารย์ขี่รถผ่านแล้วแต่งตัวเป็นผู้หญิงเขาอมยิ้มไหมพี่น้องเขาแบบ นะ
หัวหยุ่มหัวหยุ่ม
เออหัวยุ่มก็คือพระเจ้าเขาไม่รู้นะว่าเรากำลังแก้บนนะเขาคงคิดว่าอาจารย์บ่นะครับบ่แม่นหรอกพี่น้องเนาะอ่ะวันนี้เราก็มาทำตามสัจจะวาจานะครับแต่งตัวแบบนี้ก็น่ารักอีกแบบนะครับเพราะว่าโลกทุกวันนี้
หัวยุ่ม
มันเท่าเทียมกันแล้วนะครับเนาะเออว่าแปลกนะครับก็เมื่อกี้ซองดูฮีก็โทรมาบอกว่าจะมานะครับมาหอดน่าจะได้คอนเทนต์ตอนยาวเลยขันซองมาแต่ถ้าซองดูฮีไม่มาว่าน่าจะเลยกลับบ้านไปเลยนะครับให้ส่งโลให้ก็ส่งไปแล้วนะครับเนาะเออมาหอดย่านบักซองแลนหนีอยู่เด้อบาดนี้พี่น้องเลย <laughs> อ่ะ วันนี้เดี๋ยวก็จะจุดธูปบอกปู่ก่อน แล้วก็จะล่ำให้ปู่แล้วก็ยังแห่อ้อมสำนักแล้วก็จะไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อแม่มันสุดนี่แหละพี่น้องห้าซื้อสุดนี่แหละคอยถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ยขอบอกไปเลย ออกข่าวทุกช่อง แต่ก่อนอื่นวันนี้ต้องขอแสดงความ บ่ฮู้ว่ามีคนเสียชีวิตบ่เนาะก็ ขออวยพรให้ทุกคนวันนี้ที่กรุงเทพนะครับ ที่ตึกถล่มนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านนะปลอดภัยนะครับเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนด้วยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับเนาะก็ขอให้เหตุการณ์แผ่นดินไหวในวันนี้อย่าให้มีคนเป็นอะไรเลยนะครับเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตำหนักแล้วก็ทุกแห่งหน ถ้าพรใดบุญใดก็ขอส่งให้เพิ่นปลอดภัยทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แผ่นดินไหวนะครับที่พม่าแล้วก็ตึกถล่มที่กรุงเทพตอนนี้นะครับ ได้ข่าวว่าติด ใต้ซากตึกนะหลายชีวิตเลยนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับเนาะวันนี้ที่เรามาถ่ายคลิปเนี่ยเราพูดกันไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกันนะครับพี่น้องก็ขออวยพรให้เพื่อนปลอดภัยนะเดี๋ยวบางคนอาจจะมาเมียนว่าไม่รู้กาลเทศะไม่ใช่นะครับ มันคนละเรื่องกันเนาะอ่ะงานเราก็ต้องทำต่อนะครับอ่ะเข้าเรื่องเดี๋ยวผมก็จะจุดธูปบอกปู่พร้อมจะบนต่อว่างวดหน้า ผมจะไปที่ไหนนะครับ คนจริงครับ ก็ขอให้งวดหน้าเนี่ย มันเข้าอีกพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้ ขอแค่ให้ทุกคนถูกหวยแล้วก็มีความสุขกันนะครับ ปู่น่ะ ก็เหมือนที่ผมเคยบอกว่าท่านน่ะ เหมือนคนแก่อยากหยอกลูกหยอกหลานเล่ามากวนผมครับนี่ผมแต่งตัวมาสิไผบ่หัวขวนผมแน่มันนี่ใครไม่หัวรอบผมบ้างไม่มีนะครับ มันก็ปู่ท่านก็ชอบ แต่ว่าผมมาบนเนี่ยแต่ท่านบอกว่าท่านรับรอแล้วนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจุดธูปบอกปู่ก่อนเนาะพี่น้องใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้จี้ในเด้อพี่น้องถอดหมวกก่อนห่วย โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวหลุด
อันบิ๊กรูด
เจ๊น้องบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวบิ๊กรูด
ปากยังไม่แดงเลยอาจารย์
บิ๊กรูดบิ๊กรูดเอาใจเย็นเด้อพี่น้องกระเทยหัดเป็น
วิกหลุด
โอ้ยหมวกจักใส่ถือบ่ถือเด้อเสือนี่
เคยหัดเป็นใหม่
ย่ำใหม่สุดข่อยเด้อไปนี่ เนี่ยไปซื้อให้อยื่นโรบินสันร้อยเอ็ดผุนเด้อพี่น้องนี่ มันซื้อมาให้มันเหรอผมกะลากของเมียมาใส่ ผมบอกไว้เลยนะครับ ถ้าใครเห็นผมสภาพนี้แล้วไม่นับถือผม ผมก็ไม่นับถือตัวเองเหมือนกัน <laughs> ข่อยก็บ่กล้าขอพรเจ้านะข่อยหันหน้าไปแม่ปู <laughs> จะพาเห็นอย่างเนาะพี่น้องมือนี่เอา ปริตวานเมตังสเมตตาปะทันตาอวิคิตจิตตาปริตังหนันตุสักเคกาเมจรูเปกิลิสิขะนาตเตจันตะลิเควิมาเนทีเปรันเทจคาเมตุลุวนะคะเนเกหะวัตุเมเกเตภุมมาจยันตุเทวาชลัทละวิสเมยคาคนาคนาคาติทันตาสันเกยังมุนิวาระวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสนกาโรยมทันตาธัมมัสสนกาโรยมทันตาธัมมัสสนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาภูเชมิตุติยมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาภูเชมิตะ ติยมปีกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาภูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคคันลิตัง ผู้เอ้ยมือนี้ลูกอาจารย์นอตตี้นายนาตพงศ์สุพิษได้เขามาแก้บนแต่งตัวเป็นเจ้ตามที่ลูกให้สัจจาวาจาต่อปูหากสิ่งไหนที่ลูกทำผิดไปหรือว่าบ่ดีไปก็อย่า ถือโทษโกรธลูกหลานเด้อมื้อนี้ลูกก็เลยมาแก้บนตามสัจจาวาจาที่ให้ไว้กับปู่ว่าถ้าเลขเฮาออกสามสอง สามเจ็ด สามเก้า สองเจ็ดเนี่ยลูกก็สิแต่งตัวเป็นเจ้มาแก้บนให้ปู่ปรากฏว่าเลขอ่ะเราก็ขอให้มาลางปรากฏว่าเลขออกสามสองลางงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมา มื้อนี้ลูกได้ทำการแต่งตัวเป็นเจ้มาแก้บนปู่แล้ว อันนี้ตามสมใจปู่แล้วที่ปู่อยากเห็นอยากแกล้งลูกอยากให้คนในหัวเราะให้มีความสุขมื้อนี้ลูกเฮ็ดให้แล้วเด้อปู่ด้วยความเต็มใจสมัครใจของลูกเต็มใจเลยเด้อปู่เด้อฮู้ว่าปู่ก็แอบรับรู้รับทราบยิ้มอยู่ตอนนี้ อ่าแต่งเสร็จแล้วลูกก็สิแห่อ้อมสำนักให้สามรอบตามที่ลูกได้กล่าวบอกปู่ไว้หากสิ่งไหนเฮ็ดบ่ครบถ้วนหรือประการใดก็ขอให้ปู่ อโหสิกรรมยกโทษให้ลูกเด้ออย่าถือโทษโกรธลูกหลานเด้อมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ ขอบารมีปู่นะคุ้มครองให้ทุกคนที่แผ่นดินไหวตึกถล่มให้เพิ่นปลอดภัยนำเด้อปู่เด้อแล้วลูกก็จะมาบ่นต่อมื้อนี้ลูกก็แต่งตัวมาแล้วลูกก็สิรำให้ปู่แล้วก็ รำหน่อยๆชักพ่อเป็นพิธีนะปู่เนาะแล้วก็อ่ามาบ่นต่อในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่อีกบ่กี่งวดที่จะถึงนี่ ลูกขอให้เลขเฮาเนี่ยเข้าอีกเด้อปู่เด้อให้ออกในใบแดงของเฮาใบแดงของเฮาเนี่ยหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ซื้อหยังก็ได้ ขอให้มีเก้าซื้ออีหยังก็ได้ขอให้มีเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์ฟังอีกเทื่อเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าศูนย์สามตัวมีเก้าแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์ ขอให้มาลางก่อนเด้อปู่เด้อเอาคืองวดเมื่อกี้โดยเฉพาะสี่คูณที่กล่าวมานี่เท่านั้น ถ้าสำเร็จลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างที่ชุดดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกที่ชุดมาถวายแก่บนปู่องค์ดำองค์ปู่เวท องค์ยามณีจันทาอีกเทื่อนึง แล้วก็ลูกก็สิแต่งตัวเป็นเจ๊น็อตเนี่ย มาหาปูแล้วลูกก็สิไปหน้าเซเว่นหน้ามนต์ให้อีกเด้อปูเด้อบัดนี้เป็นการใหญ่เลยเดี๋ยวก็จะมีเจทักน้ำเด้อบัดนี้เด้อปูเด้ออ่ะเจทักก็สิแต่งเป็นหมูดอกเออกะสิไปเซเว่นให้นะปูกะ หูว่าปูนี่รับ รับคำอธิษฐานของลูกแล้วเพราะว่าลูกแค่คิดเนี่ยปูก็ไปบอกในฝันแหละว่าเอาพี่น้อง แล้วก็ เมื่อคืนผมกับฝันอีกฝันว่าคู่เตยเนี่ยบอกว่าถ้าเลขออกเก้าแปดเนี่ยเราสิแก้ส่งกระโดดเวทีอันนี้คือฝันนะครับพี่น้อง นี่คือมาย้ำอีกครั้งเหมือนงวดก่อนเลยที่ผมฝันว่าผมไปบ่นขอเลขเก้าแปดอยู่ศาลากลางบ้านตาม มือว่านเนี่ยฝันว่าคู่เตยบอกว่าถ้าออกเก้าแปดนี่จะแก้ทรงเนี่ยกระโดดเวทีพี่น้องเป็นความฝันใหม่เลยแล้วก็ผมฝันว่าพ่อผมเนี่ยเป็นพญานาค ผมไปบวงสรวงอยู่ข้างแม่น้ำโขงพญานาคขึ้นมาตัวบักใหญ่แต่ว่ามาแปลงกายเป็นมนุษย์ก็คือพ่อผมผมก็เลยไปถามแม่พ่ออีพ่อคือได้เป็นพญานาค พ่อผมเนี่ยเอาไปปล่อยแม่น้ำโขงนะพี่น้องเอาไปลอยอังคารอยู่หันพอดีเป็นบวงสรวงแหละในฝันน่ะผมขอเลขถ้าผมจำบ่ผิดผมยกมือขึ้นเลขเก้าพี่น้องมันจะมีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็สามสองในฝันนะที่ผมขออ่ะซึ่ง สามสองออกไปแล้วเขาก็ตัดออก หกเจ็ดเนี่ยกลับหัวก็เป็นเก้าเจ็ดพี่น้องเก้าเจ็ดนี่แหละในฝันนะในฝันบอกเก้าเจ็ดกับเก้าแปดแต่ว่าหรือเก้าหนึ่งนี่แหละผมเห็นยังสี่นี่คือในในฝันที่ไปขอพอนะครับ มื้อนี้ก็มาแก้บนปูแล้ว กะ แล้วก็มือนั่นถ้าเรียกเขาออกมือนั่นวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะ เอาแป้งเย็นผสมมือนั่นมือนั่นจะป๋อง
เงินสิบ่หลายอยู่บ่
เอาสามป๋องขึ้นเลย ให้ทุกคนนี่แหละเทหวดคือเก่านี่แหละอ่า เดี๋ยวมีบ่าวทักน้ำเนี่ยเดี๋ยวลาเขามาให้ปู
เอาทางน้ำ
อ่าบ่าวทักกะสิเฮ็ดน้ำ
เอา เอา
เอาวะ อ่าบ่าวทักกะสิเล่นน้ำน้ำอ่า
เอาก็เอา ไว้ปูเลยเลขเขาเอา
ขอให้ออกลางก่อนเนาะ
เอา
เพราะมันจะอุ่นใจได้ปูเก้าแปด
เก้าแปดเลย
เก้าเจ็ด แปดเจ็ดเก้าศูนย์สี่คู่นี่เท่านั้นในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเพิ่นสิได้มีค่าน้ำมันเนี่ยกลับมาบ้านสงกรานต์ กะเพิ่นก็สิได้มาส่งน้ำปูน้ำถ้าเพิ่นได้ค่าน้ำมูกน้ำมัน
ปิดประตูรั้วหน่อยเดี๋ยว
ค่าน้ำมันน่ะเพิ่นได้แล้วบัดนี้เพิ่นสิได้เงินก้อนนี้เนี่ยไปฝากคนที่ฮักที่รออยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อปูเด้อให้เพิ่นได้มีทุนทรัพย์ก้อนนั่นกลับบ้านน้ำเด้อให้เพิ่นได้สำเร็จ
มันมีคนอยู่บ้านนู้น
ให้เพิ่นได้มีโอกาสมาไหว้ปู่ แล้วก็ให้คนซาใส่สงกรานต์สงกรานต์ปู่บอกว่าลูกสีดังอีกครั้งซื้อสีก้องฟ้าอีกครั้งก็ขอให้พรนั่นสำเร็จเป็นจริงมันก็ต้องงวดเมื่อกี้นับหนึ่งแล้วงวดนี้เขาต้องนับสองนับสองหนึ่งเมษาเขาจะไม่นับสามสิบหกเมษาเด้อปู เขาเอางวดนี้ต่อเด้อปูเด้อตอนนี้ มันกำลังเป็นไวรัลกำลังคลิปกำลังขึ้นขอให้ปูเมตตาเด้อปูว่ามือนี้ปูพ่อใจหลายก็คือลูกสัมผัสด้วยหลายอย่างว่าปูนี่พ่อใจ พ่อใจครับทุกอย่างเลยไปไปลูกไป
ลาม มา
ปูนี่พ่อใจครับ ก็คือรับรู้อยู่ทุกคนอาจจะมองว่าลูกเป็นบ้าเป็นบอแต่ลูกอะรู้สึกได้เด้อปูเด้อว่าปูพ่อใจครับ กะ
มาแล้วมามามา
ขอให้เลขเขาออกล่างเด้อปูเด้อเน้นที่ใบแดงนี่แล้วปูเด้อสำเร็จเด้อ เอา
ปิดน้ำแม่นี่เวลากลม
โอ้ลืมปิดนม
น้ำแน่
<laughs> นมหกนมหก
เนาะแม่ยาไม่ยิ่ง
โอ้ย
นมหก